โอ้ย กินกันเหรอวะ
เบิ่งครับ คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงง่ายๆ เด้ กินฮอดหมากโมเพิ่นเด้ หาหมากโม หายอดข้าวโพดมาให้งัวแต่ละมื้อพุ้นน่ะ พุ้น คนบ่ต้องกิน ให้งัวกิน อุ้ย แดงดีขนาด มีแต่หน่วยแดงๆ พุ้นน่ะ อุ้ย กินดีขนาดงัวก็ได้ สุดยอดอีหลี โอ้ พุ้นน่ะ เลี้ยงง่ายๆ กินแต่หมากโมก็อยู่ท้องก็อิ่มแล้วพุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด โอ้ย กินดีแฮงพี่น้อง หมากโม บ่ต้องซื้อยาก หมากโมเขาเจ้าปาถิ่ม ไปเก็บเอาบัดนี้ เอามาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ 6 โมงเช้าเด้อ มาส่งงัวพ่อวานครับ มื้อนี้มาส่งไกลแน่ครับพี่น้องครับ เดินทางตั้งแต่มื้อวานพุ้นเด้นี่ พวกเจ้าฮอด 6-7 ชั่วโมง มาส่งบ้านพ่อ บ้านหยังนี่พ่อ บ้านด่าน ตำบลหยังครับ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาพุ้นเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้มาใกล้ๆ ครับ มื้อนี้ครับ งัวพ่อวานตกไกลครับ คุณพ่อกำลังแต่งคอกให้อยู่ คอกเพิ่นก็เฮ็ดดีๆ พุ้นนะ อ่างห้าง ห้างแบบกว้าง โอ้ อากาศเย็นแฮงครับ เสียงสั่นหมดแล้ว นี่ครับ มาส่งโคมนี่ครับ ของพ่อวาน นี่ ส่งโคมนี่ครับ แม่ลูกครับ ของพ่อวานครับ เดินทางตั้งแต่ 5 โมงแลงพุ้นละ มาจอดพักอยู่กลางทาง อันนี้เป็นงัวคุณพ่อครับ เพิ่นเอามาแต่พุ้นเด้ สารคามพุ้นเด้นี่ งัวงาม ไส้ใหญ่ๆ ครับนี่ ไส้ใหญ่ๆ อู้ ลูกงามแฮงย่นๆ เลยลูกเพิ่น ลำตัวยาวอัดหลาด ลูกช็อกโกแลตคือกันเด้อพี่น้องพุ้นนะ แม่ไส้ใหญ่ครับ อุ้ย หนาดีขนาดเลยพุ้นนะ มาแต่สารคามเด้อโคมนี้ครับ พุ้นนะ พุ้นนะ อู้ย ย่นแฮง ลูกช็อกโกแลต หน้าโหนก
นมมันติ่งนำ
นมติ่งนำบ่ ติ่งเดียวบ่
ติ่งหนึ่งเลย แม่มันดอกว่า
เออ บ่มีปัญหา
แต่ว่า
ตัด
เขามาเลี้ยงเทื่อ
ตัดออกก็ได้ตัว <laughs> กรรไกรหนีบออก อาทิตย์หนึ่งก็หดแล้ว
มันมาใหม่มันกินก็ว่า กินแตงโมเป็นบ่เว้ย
กินแตงโมเป็นบ่ งัวพ่อวานกินแตงโมเป็นบ่ <laughs> ให้เข้าคอก เข้าคอกก่อน
อะไรนะ
ให้เข้าคอก เอา ขึ้นไปฮอดห้างพุ้นน่ะ มาส่งคุณพ่อลุยครับพี่น้องครับ ส่งคุณพ่อลุยเด้อ เพิ่นสั่งงัวกับพ่อวาน มาฮอดแต่เช้า 6 โมงเช้า คุณพ่อเพิ่นก็บ่หนาว บ่าวตึงสั่นหมดล่ะ อุ่นเสื้อแขนยาวเพิ่นก็บ่ใส่ได้อยู่ <laughs> โอ้ย เย็นเย็นเย็น บ่ลมแต่เย็นครับ บ่ลมแต่เย็น คอกเพิ่นยังสิรับได้อีกหลายโตอยู่เด้อ คันเพิ่นมักเพิ่นก็สิสั่งอีก คันเพิ่นมัก บ่มักก็บ่ทันสั่งครับ อันนี้ยอดข้าวโพด ยอดข้าวโพดเด้อนี่พี่น้อง โอ้ ยอดข้าวโพด ข้าวโพดเจ้าของนึก เขาเจ้าขายให้นี่พ่อ
บ่ ข้าวโพดเขาถอดทิ้งแล้วเขาไปเก็บคาเก็บนำป่ามันนะ
โอ้
มันช่วงนี้มันบ่มีหญ้า
ยอดข้าวโพดครับ คุณพ่อไปหาเก็บมา พู้น บันดาล บันดาล อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เช้าวันที่ 15 แล้วเด้อพี่น้อง เมื่อคืนมานอนอยู่อันกลางบ้านกลางป่ากะฝันอยู่เด้ล่ะ ฝันกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> วันที่ 16 นี่บ่ อู้ ซุมหนึ่งอยู่ไสครับ งัว มีบ่ หรือมีซ้ำนี่บ่
โอ้ ขายไปมื้อ
โอ้
ขายมื้อก่อนนี่
ขายไปนำ โอ้
ขายขาดทุนอยู่วัน
บ่
ผมขายมื้อก่อนนี่ขาดทุนอยู่ ไอ้ขาดทุนอยู่หมื่นกว่าบาท
โอ้
มันเป็นงัวแบบไทยลูกผสมนะ ไทยกาย ไทยกลาง
ขาดก็ขาย ได้ก็ขายคือเก่านะ <laughs> ขาดก็ขาย ได้ก็ขาย หุ่น สีแดงดี อำลำเลย
เออ ก็สีมันมักสีแล้วมัน
ลูกมันก็ใหญ่ไวเด้อพ่อ มื้อใหญ่น้อยมาเห็นมื้อนี่ โอ้ ใหญ่
สีขาวสีหยังปนกันไปเลย
ใหญ่ไว
สีเป็นนวล อย่าเป็นลูกมันเด้อสิออก
มันมักหมูลูกมัน ออกเองเข้าเองได้อยู่
เขาก็สิเข้าห้างแล้ว มันมาใหม่ก็สิตื่นก็สิได้กินทุกวันแหละ
โอ้ ทางนี้ก็ฟาร์มงัว ทางนี้เพิ่นสิใส่ไม้ไผ่ได้เฮ็ดคอกงัวครับ ล้อมคอกงัวใส่ไม้ไผ่ ใส่ไม้ไผ่ ลางหม่องเพิ่นก็ใส่เหล็ก ลางหม่องก็ใส่ยูคา แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นใส่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เพิ่นหลายเด้แถวนี้ ไม้ไผ่หลาย ตัดมาใช้ประโยชน์นะ โอ้ หนาวหนาว โอ้ย ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่ หัวนมก็ใหญ่เด้นี่ นมใหญ่บัดยาม
ใหญ่หลายก็บ่ดีเนาะ
ได้รีดนมป้อนได้นี่ หัวนมใหญ่
ใหญ่หลายก็บ่ดีหรอกวะ
แต่ว่าแม่มันหันใหญ่ ออกลูกมามันก็คุ้มค่าพุ่นน่ะ ลูกตบใหญ่หนึ่ง เป็นงัวหูกระทบ ตัวนี้งัวคุณพ่อ โคมนี่เอามาแต่สารคามครับ โซนนี้เพิ่นสิให้กินยอดข้าวโพด หรือว่าข้าวโพดบด ข้าวโพดสับ โซนนี้
เอาเมื่อยก็แม่งเชื่อ
ขาเมือบ่าวตึงก็สิหาข้าวโพดสับไปนำทาง
เดี๋ยวสิขี่รถพาไป
จักเพิ่นขายอยู่แถวใด คุณพ่อสิพาไป
บ่เห็นมาดอก พวกพ่อค้ามันหาให้เขาอยู่
พ่อลุยสิพาไปซื้อข้าวโพด
นี่บ่ไกลฟากทางดำไป
พอได้ไปให้งัวอยู่บ้านกินตั๊ว กินแต่เฟืองที่โตนมัน
ว้าย กินเฟืองบ่กี่มื้อก็เหลือโตนก็ไป มีไว้ไปเอากัน
<laughs> กินนั่นเฟืองกับกินห้ำ บ่ตายสิได้กินข้าวโพดเด้อบัดนี้
หน้านี้มันหน้าแล้งโพดเว้ย
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วครับ มันหนาวครับ มันหนาว สวัสดีครับผม
เชือกมัดดีกว่าตะปูพุ้นเด้
เออ ดอก เขาบ่ ไปบรรยากาศช่วงแลงครับ จัดส่งงัวพ่อวานครับ ให้ทีมงานเอางัวขึ้นรถครับ เนื่องจากพ่อวานบ่อยู่ครับ ผู้ซอยเพิ่นเอางัวขึ้นรถแล้ว ไปอีหล่าไป ไปลงนครราชสีมาพุ้นเนี่ยครับ โคมนี่ครับ โคม 27,000 ไป ลูกช็อกโกแลต ไป ไป ขึ้นรถ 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 อย่ามาหยอกกันเนี่ย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นไปนำแม่แล้วเร็ว เอาดึงงัวก่อนพี่น้อง ดึงงัวก่อน มักหมู่แฮงงัวน้อยตัวนี้ บ่อยากไปฮอดนำแม่ บ่อยากไปฮอดนำแม่ มาพี้ มาพี้ มาพี้